ถ้าสมมุติผมจะทำลายอาคารสูง สามสิบ ชั้น ให้ถล่มลงมาแบนราบภายในเวลาเพียง 8 วินาที เราจะต้องใช้พลังงานที่มีอำนาจทำลายมากขนาดไหน เสาเกิดการล้าจนถึงจุดวิกฤต เมื่อเสาต้นแรกวิบัติทำให้เสาที่เหลือค่อยๆวิบัติตามกันไปในเวลาเพียงเสี้ยววินาที อย่างไรก็ตาม อาคารสูงที่ออกแบบและก่อสร้างตามมาตรฐานจะไม่เป็นอันตราย แต่อาคารต้องไม่ถล่มทลายเป็นขนมชั้น ในเวลาอันสั้น ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากมาก และไม่ควรจะเกิดกับอาคารสตง ผมได้ซิงค์เวลาของทั้งสามคลิป ให้ตรงกัน เพื่อเราจะได้เห็นเหตุการณ์พร้อมกันในทุกมุมมอง สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันข้อมูลเกี่ยวกับการวิเคราะห์ กลไกของการวิบัติของอาคารสตง ซึ่งเราเรียกว่า Pancake Collapse ภาษาไทยผมจะใช้คำว่าการวิบัติแบบขนมชั้น ในฐานะคนที่อยู่ในวงการวิศวกรรม โดยเฉพาะวิศวกรรมโครงสร้าง ทั้งด้านวิชาการ ทั้งด้านวิชาชีพ ผมอยากยืนยันว่า อาคารสูงทั่วไปที่ได้รับการออกแบบอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ ก่อสร้างตามแบบแล้วใช้วัสดุได้มาตรฐานตามแบบ โอกาสที่จะเกิดพังทลายในลักษณะ total collapse ซึ่งเป็นแพนเค้ก เป็นไปได้ยากมาก โดยเฉพาะเกิดจาก การสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหว ซึ่งเป็นผลจากคลื่นยาวมาจาก ศูนย์กลางแผ่นดินไหวที่อยู่ไกล ปกติอาคารสูงก็จะแกว่งไกวได้ แต่โอกาสที่แกว่งไกวแล้วจะพังทลายลงมาใน ลักษณะเป็นขนมชั้นนี่ยากมากครับ หลังเกิดเหตุผมก็ได้ตั้งข้อสังเกตเบื้องต้นของผม ใน Facebook แล้วก็ในการสนทนากับคุณสุทธิชัย ในรายการสุทธิชัยไลฟ์ แต่เวลาผ่านไป หลายวัน ก็มีคำถามเพิ่มมาอยู่เรื่อยๆ เช่น ถามว่า ในซากตึกที่เห็น ทำไมไม่มีร่องรอยหรือรูปทรงของปล่องลิฟต์ให้เหลืออยู่เลย นะฮะปล่องลิฟต์นี่ทำหน้าที่เป็น shear wall เหมือนเป็นกระดูกสันหลังของอาคาร มันหายไปไหนหมด ถ้า คนไม่ทราบมาก่อน ไปเห็นที่ซากตึก ก็จะต้องนึกว่าอาคารหลังนี้ไม่มี shear wall แน่ๆ ข้อที่สอง ทำไมซากคอนกรีตที่เราเห็น เราจะรู้สึกว่ามัน ยุ่ยปน แล้วก็ไม่เกาะติดกับเหล็กเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข้อมูล แล้วก็อธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับกลไกของการวิบัติแบบแพนเค้ก ซึ่งเป็นการวิบัติที่ สำหรับผมน่าเศร้าใจที่สุด โอกาสที่จะเกิดวิบัติลักษณะนั้นนี่เป็นไปได้ยากมาก สิ่งที่ผมจะอธิบายในวันนี้ต้องถือว่าเป็นการสันนิษฐานเบื้องต้นจากข้อมูลข้อเท็จจริงที่มีอยู่ โดยไม่ได้ตั้งใจที่จะไปชี้ถูกชี้ผิดสำหรับใครหรือปาร์ตี้ไหนก็ตาม สุดท้ายแล้ว การ หาผู้รับผิดชอบก็จะต้องเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการที่ทาง ฝ่ายรัฐตั้งขึ้นมานะครับ ผมจะขอเริ่มด้วยการตั้งคำถามให้ลองคิดเล่นๆ ถ้าสมมุติผมจะทำลายอาคารสูง สามสิบ ชั้น ให้ถล่มลงมาแบนราบที่เรียกว่า Pancake Collapse หรือแบบไทยๆว่าขนมชั้น ภายในเวลาเพียง 8 วินาที เราจะต้องใช้พลังงานที่มีอำนาจทำลายมากขนาดไหน วิธีหนึ่งคือการทำให้องค์อาคารส่วนรับน้ำหนักในแนวดิ่ง ได้แก่เสา และกำแพงรับแรงที่ชั้นล่างสุด วิบัติพร้อมๆกันในเสี้ยววินาที ในเสี้ยววินาทีนั้น อาคารก็จะอยู่ในสภาวะลอยตัว ก่อนที่แรงโน้มถ่วงจะดึงมวลทั้งหมดของอาคาร ตกลงพื้นดินอย่างรวดเร็ว โดยไม่มีเวลาให้เกิดการเอียงตัวไปด้านใดด้านหนึ่ง นี่คือหลักการพื้นฐานของการรื้ออาคารสูง ด้วยวิธีการระเบิดแบบควบคุม ซึ่งต้องอาศัยความแม่นยำในการติดตั้งวัตถุระเบิดที่จุดรับน้ำหนักทุกจุดในชั้นล่าง และจังหวะการระเบิดที่พร้อมเพรียงกัน ทำให้อาคารถล่มลงมาในแนวดิ่ง ด้วยน้ำหนักของตัวอาคารเอง ท่านที่เคยเรียนวิชาฟิสิกส์มาคงจะทราบว่า พลังงานที่ใช้นี้คือพลังงานศักย์ คำนวณโดยผลคูณน้ำหนัก ทั้งอาคาร กับความสูงของจุดศูนย์ถ่วงของอาคารนี้ ซึ่งจะเป็นพลังงานขนาดมหาศาลใช้เวลาสะสมมาเป็นเวลาหลายปีในการประกอบอาคาร ในสไลด์นี้ เรามาดูการเดินทางของคลื่นแผ่นดินไหว จากจุดศูนย์กลางที่เกิดแผ่นดินไหวมาถึงกรุงเทพ แผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดเจ็ด ที่เมืองมันทะเล ถือว่ามีขนาดสูงทีเดียว แต่เกิดไกลจากกรุงเทพถึง หนึ่งพันสามสิบ กิโลเมตร สิ่งที่น่าสนใจคือ ทำไมคนในตึกสูงกรุงเทพถึงรู้สึกทันทีว่ามีแผ่นดินไหว แต่คนที่อยู่บนพื้นดิน หรืออาคารเตี้ย กลับรู้สึกน้อยกว่า นั่นเป็นเพราะว่าพื้นที่ภาคกลางเป็นแอ่งดินอ่อน เมื่อคลื่นแผ่นดินไหวเดินทางไกลมาถึงกรุงเทพ คลื่นความถี่ต่างๆจะถูกดินซึมซับไปแล้ว เหลือแต่คลื่นยาวความถี่ต่ำ คลื่นแบบนี้เมื่อผ่านดินอ่อนกรุงเทพจะถูกขยายขึ้น และมีผลกับอาคารสูง เพราะอาคารสูงมีย่านความถี่ธรรมชาติที่แกว่งตัวช้าๆ จึงไปพ้องกับคลื่นแผ่นดินไหวพอดี ทำให้เกิดการแกว่งไกวที่พอรู้สึกได้ อย่างไรก็ตาม อาคารสูงที่ออกแบบและก่อสร้างตามมาตรฐานจะไม่เป็นอันตราย อาจเกิดรอยร้าวที่ผนังอิฐ ซึ่งไม่ใช่โครงสร้างหลัก หรือเกิดรอยแยกระหว่างผนังกับโครงสร้าง ซึ่งสามารถซ่อมแซมได้ หลักสำคัญของการออกแบบอาคารรับแผ่นดินไหวคือ แม้จะเกิดความเสียหายบางจุด แต่อาคารต้องไม่ถล่มทลายเป็นขนมชั้นในเวลาอันสั้น ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากมาก และไม่ควรจะเกิดกับอาคารสตง ซึ่งอยู่ห่างจากศูนย์กลางแผ่นดินไหวถึงพันกิโลเมตร เมื่อผมเห็นภาพอาคารสตงที่พังทลาย จนเหลือซากแบบขนมชั้น ผมนึกถึงเหตุการณ์โรงแรมรอยัลพลาซ่าถล่มเมื่อ สามสิบสอง ปีก่อนทันที เพราะซากปรักหักพังมีลักษณะคล้ายกันมาก ลักษณะการพังทลายแบบนี้บ่งชี้ว่าเสาและกำแพงรับน้ำหนักที่ชั้นล่างต้องวิบัติพร้อมกัน จึงทำให้อาคารทั้งหลังถล่มลงมาด้วยแรงมหาศาล เปรียบเสมือนเรายกอาคารทั้งหลังขึ้นสูง สามถึงสี่ เมตร แล้วปล่อยให้ตกมากระแทกกับพื้นด้วยน้ำหนักตัวเอง กรณีโรงแรมรอยัลพลาซ่านั้น ผมเคยเป็นผู้นำทีมวิศวกรเข้าไปสำรวจหลังเกิดเหตุ สาเหตุเกิดจากการต่อเติมอาคารสามชั้นเป็นห้าชั้น โดยไม่ได้เสริมความแข็งแรงของเสา อาคารส่วนที่ต่อเติมยืนอยู่ได้อีกประมาณ ห้าถึงหก ปี แล้วจู่ๆก็พังทลายลงมา สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เสาเกิดการล้าจนถึงจุดวิกฤต เมื่อเสาต้นแรกวิบัติ น้ำหนักก็ถ่ายไปยังเสาต้นอื่นๆถัดไป ทำให้เสาที่เหลือค่อยๆวิบัติตามกันไปในเวลาเพียงเสี้ยววินาที อาคารจึงถล่มลงมาในแนวดิ่ง จนเหมือนขนมชั้นอย่างที่เห็น ตามหลักวิศวกรรม การพังทลายแบบแพนเค้กหรือขนมชั้นนี้ สามารถเกิดได้สองรูปแบบด้วยกัน แบบแรก การวิบัติเกิดที่ชั้นล่างสุดของอาคาร เมื่อเสาและกำแพงรับน้ำหนักวิบัติพร้อมกัน ในช่วงขณะนั้น เสาและกำแพงที่ชั้นล่างของอาคาร ไม่สามารถรองรับน้ำหนักได้อีกต่อไป อาคารทั้งหมดจึงตกลงมาด้วยน้ำหนักของตัวเอง ทำให้เกิดซากปรักหักพังที่มีลักษณะเป็นชั้นๆ เหมือนขนมชั้น ส่วนแบบที่สอง มักเริ่มจากพื้นชั้นบนหลุดออกจากเสาและกำแพง ที่เรียกว่า punching shear ทำให้พื้นชั้นบนตกลงมากระแทกกับพื้นชั้นถัดลงมา เป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ โดยพื้นแต่ละชั้นทยอยถล่มลงมาเหมือนการล้มของโดมิโน สุดท้ายก็เกิดเป็นซากที่มีลักษณะเป็นชั้นๆ คล้ายขนมชั้นเช่นกัน ประเทศไทยเคยมีเหตุการณ์อาคารถล่มแบบแพนเค้กทั้งสองรูปแบบ กรณีแรกคือโรงแรมรอยัลพลาซ่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ที่ผมได้เล่าให้ฟังแล้ว ส่วนกรณีที่สอง เกิดกับอาคารคอนโดมิเนียมสูง หก ชั้น ในจังหวัดปทุมธานี เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในกรณีนี้พื้นชั้นบนเกิดวิบัติและหลุดออกจากเสา แล้วตกลงมากระแทกพื้นชั้นถัดไป เกิดเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ พังเป็นขนมชั้น จุดที่น่าสังเกตคือ ในกรณีที่สอง กำแพงปล่องลิฟต์ ซึ่งเปรียบเหมือนกระดูกสันหลังของอาคารยังคงยืนหยัดอยู่ได้ แม้ว่าพื้นแต่ละชั้นจะถล่มลงมาหมดแล้วก็ตาม เพราะการหลุดของพื้นไม่มีพลังที่จะมาทำลายโครงสร้างส่วนนี้ให้พังลงมาได้ จากซากอาคารสตงที่เราเห็น ผมมั่นใจว่าน่าจะเป็นการพังทลายในรูปแบบแรกมากกว่าแบบที่สองครับ เมื่อหลายวันก่อน เราคงได้ยินศาสตราจารย์เป็นหนึ่งวณิชชัยเล่าให้ฟังว่ามีผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับอาคารสตงที่ถล่มว่า ได้ทำลายสถิติถึงสองข้อด้วยกัน ข้อแรกคือเป็นอาคารสูงที่สุดที่เกิดการถล่มเนื่องจากแผ่นดินไหว ข้อที่สองคืออาคารสูงที่อยู่ห่างจากศูนย์กลางแผ่นดินไหวมากที่สุดที่เกิดการถล่ม ในวันนี้ผมจะขอเพิ่มสถิติโลกใหม่อีกข้อหนึ่ง อาคารสตงสามสิบชั้นนี้เป็นอาคารสูงที่สุดในโลกที่เกิดการถล่มแบบแพนเค้กโดยเหตุธรรมชาติ คือไม่ใช่เฉพาะแผ่นดินไหว รวมทั้งเหตุอื่นๆด้วย ยกเว้นที่เกิดโดยฝีมือคนเช่น กรณีตึก World Trade Center ที่นิวยอร์ก หรือกรณีอาคารที่ถูกรื้อถอนโดยการระเบิดที่ฐาน ก่อนที่จะมาวิเคราะห์การถล่มของอาคารสตง มาทำความรู้จักกับโครงสร้างของอาคารสตงก่อน อาคารสตงเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก สูง สามสิบ ชั้น โครงสร้างหลักของอาคารประกอบด้วยองค์อาคารสามประเภทด้วยกัน คือเสาทำหน้าที่รับน้ำหนักของอาคารในแนวดิ่ง กำแพงปล่องลิฟต์ หรือบางทีเรียกว่า shear core ซึ่งดูเหมือนเป็นปล่องคอนกรีตเล็กๆกระจายอยู่ในอาคาร มีหน้าที่สำคัญคือช่วยต้านแรงลม และรับแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหว ช่วยให้อาคารไม่แกว่งจนเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของอาคาร ส่วนพื้นเป็นพื้นแผ่นเรียบ ที่มีการอัดแรงด้วยลวดพิเศษที่เรียกว่า พื้น post tension จุดที่น่าสังเกตคือ กลุ่มของกำแพงปล่องลิฟต์หรือ shear core ไม่ได้มีศูนย์กลางตรงกับศูนย์กลางของอาคาร แต่ไปชิดอยู่กับขอบของอาคาร ทำให้ศูนย์กลางแห่งการบิดตัวหมุนของอาคาร เยื้องไปจากจุดศูนย์กลางของตัวอาคาร ซึ่งจะส่งผลต่อพฤติกรรมของอาคาร เมื่ออาคารมีการแกว่งไกว เพราะจะทำให้อาคารเกิดการบิดตัว ผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆโดยภาพด้านขวามือ ซึ่งแสดงอาคารที่มีเสาเพียงสี่ต้นที่มุม แล้วมี shear core อยู่ใกล้ขอบอาคาร เครื่องหมายกากบาทคือศูนย์กลางของการหมุนของอาคาร ส่วนวงกลมสีแดงคือศูนย์กลางของอาคาร เมื่อสองจุดนี้ไม่ตรงกัน อาคารจะไม่เพียงแค่เคลื่อนที่โยกไปโยกมา แต่จะเกิดการบิดตัวด้วย ในสไลด์นี้ คลิปทางซ้ายมือแสดงการโยกตัวของอาคารอย่างง่ายที่สมมุติขึ้นเมื่อเกิดแผ่นดินไหว มาสังเกตคลิปการโยกตัวของของโครงสร้างอาคารด้านล่างก่อน อาคารด้านล่างเป็นอาคารที่สมมาตร คือจุดศูนย์กลางของคุณสมบัติต้านการเคลื่อนที่ หรือที่เรียกว่า stiffness และจุดศูนย์กลางของตัวอาคารตั้งอยู่ในตำแหน่งเดียวกันพอดี เมื่ออาคารมีการโยกตัวไปกลับ ก็สามารถโยกตัวได้โดยไม่มีการบิดตัว แต่ถ้ามาดูคลิปการโยกตัวของอาคารด้านบนบ้าง อาคารนี้เป็นอาคารไม่สมมาตร เพราะปล่องลิฟต์ถูกวางอยู่ชิดขอบอาคาร ทำให้จุดศูนย์กลางของการต้านทานการเคลื่อนที่ เยื้องตำแหน่งจากศูนย์กลางของอาคาร เมื่ออาคารเกิดการโยกตัวเนื่องจากแผ่นดินไหว ผังพื้นอาคารนอกจากเคลื่อนที่ตามการโยกตัวของอาคารแล้ว ยังเกิดการบิดตัวไปด้วย เช่นเมื่ออาคารโยกตัวไปทางด้านซ้าย ส่วนที่ไกลออกจากปล่องลิฟต์จะเคลื่อนที่ไปได้ง่ายกว่าส่วนที่อยู่ใกล้ปล่องลิฟต์ ผังพื้นอาคารที่เห็นจึงเกิดการบิดตัวตามนาฬิกา แต่เมื่ออาคารโยกตัวไปทางขวา ผังพื้นอาคารก็จะบิดทวนเข็มนาฬิกาแทน ดังนั้นจะเห็นว่าถ้าอาคารไม่วางตำแหน่งปล่องลิฟต์ให้เกิดความสมมาตร นอกจากอาคารจะโยกตัวไปมาแล้ว ยังทำให้กำแพงและเสาเกิดการบิดตัว ทั้งทวนและตามเข็มนาฬิกาสลับกันไปมา ซึ่งกลายเป็นภาระที่กำแพงและเสาจะต้องรับเพิ่มขึ้น ผมขอย้ำว่า การออกแบบให้ตำแหน่งปล่องลิฟต์เยื้องศูนย์ ไม่ใช่ว่าจะทำไม่ได้ ตึกสูงไม่น้อยที่มีการจัดวางในรูปแบบนั้น ตามความจำเป็นและตามความต้องการของสถาปนิก แต่วิศวกรโครงสร้างผู้ออกแบบ ก็ต้องสามารถออกแบบให้กำแพงและเสารับแรงบิดไปกลับได้ โดยไม่เกิดการวิบัติ เมื่ออาคารเกิดการบิดตัว ชิ้นส่วนโครงสร้างในแนวตั้งทั้งหมดทั้งเสาและปล่องลิฟต์จะต้องบิดตัวตามไปด้วย ท่านที่เคยเรียน Continuum Mechanics คงทราบดีว่าตามทฤษฎี Saint-Venant Torsion ถ้าเราบิดแท่งวัสดุไปมาดังในภาพทางขวามือ จะทำให้เกิดแรงเฉือน และทำให้พื้นที่หน้าตัดที่เคยเป็นระนาบ เกิดการย้วยเข้าย้วยออกในทิศทางที่ตั้งฉากกับระนาบ เรียกว่า warping ดังนั้นจุดวิกฤตที่สุดจะอยู่ใกล้บริเวณปล่องลิฟต์ที่ฝังอยู่กับฐานราก เพราะฐานรากจะต้านการบิดตัว และต้านการย้วยเข้าย้วยออก ทำให้เกิดหน่วยแรงวิกฤต ทั้งแรงเฉือน แรงอัด และแรงดึง กลับทิศทางไปมาตามการบิดกลับไปกลับมาของอาคารที่โยกตัวตามแผ่นดินไหว พฤติกรรมการบิดไปมาของกำแพงปล่องลิฟต์หรือเสาที่ฝังแน่นอยู่กับฐานราก มีชื่อเรียกทางวิชาการว่า Cyclic Restraint Saint-Venant Torsion เมื่อโครงสร้างแนวตั้งถูกบังคับให้บิดตัว แต่ส่วนฐานรากถูกตรึงไว้ไม่ให้เคลื่อนที่ ทำให้เกิดหน่วยแรงวิกฤตบริเวณฐาน มีรายงานผลการทดลองในห้องปฏิบัติการ และตีพิมพ์ในบทความวิชาการว่า ถ้าแท่งโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็ก ถูกบิดไปบิดมา ผลที่เกิดขึ้นดังแสดงในภาพทางขวามือ คือคอนกรีตจะเกิดการแตกร้าวในแนว สี่สิบห้า องศา สองแนวตั้งฉากกัน หลังการบิดไปบิดมาหลายรอบ เนื้อคอนกรีตจะค่อยๆแตกยุ่ยเป็นผง กัดเทาะและวิบัติไปในที่สุด คาดว่าปรากฏการณ์นี้ได้เกิดขึ้นกับกำแพงปล่องลิฟต์ หลังจากอาคารสตงเกิดการโยกและบิดตัวไปมา ระหว่างเกิดแผ่นดินไหว ดังนั้นข้อสันนิษฐานในกลไกการวิบัติของอาคารสตง คือการที่อาคารมีการบิดตัวไปมาที่เกิดพร้อมกับการโยกตัวของอาคารจากคลื่นแผ่นดินไหว ทำให้เกิดการบิดกลับไปกลับมาอย่างรุนแรงที่กำแพงปล่องลิฟต์และเสา โดยเฉพาะบริเวณชั้นล่างที่ฝังติดกับฐานราก กำแพงปล่องลิฟต์ซึ่งรับแรงบิดมากกว่าเสา เมื่อถูกบิดตัวไปมาหลายรอบ น่าจะเกิดการวิบัติก่อน หลังจากนั้นเสาซึ่งมีขนาดเล็กกว่าต้องมารับน้ำหนักเพิ่มขึ้น ก็จะวิบัติตามมาในเวลาตามกันเพียงเสี้ยววินาที เมื่อโครงสร้างชั้นล่างเกิดวิบัติในเวลาใกล้เคียงกัน ในเสี้ยววินาทีนั้น อาคารจะเหมือนขาลอยอยู่ชั่วขณะ แล้วจึงหล่นลงมาด้วยแรงโน้มถ่วงของโลกแบบไม่มีเวลาพอให้เอียงตัว และด้วยมวลมหาศาลของอาคารทั้งหลัง จึงเกิดการพังทลายเป็น pancake collapse ภายในเวลา แปด วินาที ต่อไปนี้ ผมจะให้ท่านได้ชมคลิปวิดีโอสามคลิป ที่ถ่ายจากมุมต่างๆกัน ได้แก่ มุมด้านขวา มุมด้านหน้า และมุมที่มองเห็นเสาที่วิบัติ ผมได้ซิงค์เวลาของทั้งสามคลิป ให้ตรงกัน เพื่อเราจะได้เห็นเหตุการณ์พร้อมกันในทุกมุมมอง สิ่งที่เราควรสังเกตคือ ลักษณะการยุบตัวของอาคารว่าเป็นอย่างไร และลำดับการวิบัติว่าเกิดที่ชั้นไหนก่อนหลัง ระหว่างกำแพงปล่องลิฟต์หรือเสากันแน่ ในคลิปนี้ การวิบัติของอาคารใช้เวลาเพียง แปด วินาทีเท่านั้น ผู้ชมจะเห็นว่าอาคารยุบตัวลงมาอย่างรวดเร็ว เหมือนของหล่นลงมาจากท้องฟ้าในแนวดิ่ง โดยแทบไม่มีการกระแทกกัน และไม่มีการเอียง หรือกระเด็นไปทางด้านข้างเลย ถ้าดูไม่ทัน ในสไลด์ถัดไป ผมจะเปิดคลิปที่ใช้ความเร็วแบบ slow motion โดยช้าลง สิบ เท่า เพื่อเราจะได้เห็นรายละเอียดการถล่มในแต่ละมุมได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ก่อนที่เราจะไปชมคลิป slow motion ผมอยากให้สังเกตสิ่งสำคัญในภาพด้านซ้าย ที่ผมทำเครื่องหมายปีกกาไว้ โดยเฉพาะบริเวณด้านหลังอาคารที่มีปล่องลิฟต์อยู่สองปล่อง คอยสังเกตว่ากำแพงปล่องลิฟต์ด้านในสุด จะเริ่มมีการขยับตัวก่อนเพื่อน จากนั้นแต่ละชั้นของอาคารก็จะทยอยหล่นลงมาพร้อมๆกับกำแพงปล่องลิฟต์ ขอให้สังเกตว่าขณะที่อาคารถล่มลงมา พื้นแต่ละชั้นที่หล่นลงมาจะมีระยะห่างเท่าๆกัน และตกลงมาอย่างอิสระโดยแรงโน้มถ่วงของตัวเอง ไม่มีการกระแทกหรือสะดุดเลย ผลสุดท้ายคือการวิบัติแบบขนมชั้น ดังที่เห็นจากภาพด้านขวามือ ผมจะเริ่มเปิดคลิป slow motion ที่ผมลดความเร็วลงเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในคลิปทั้งสามเราจะเห็นเวลาเป็นเลขแปดหลัก สี่หลักแรกเป็นชั่วโมงและนาที สองหลักถัดมาเป็นวินาที และสองหลักสุดท้ายเป็นเฟรมที่เท่าไหร่ของวินาที โดยทั้งสามคลิป หนึ่งวินาทีจะมี สามสิบ เฟรม สิ่งที่เราจะเน้นสังเกตในคลิปทั้งสองอันแรก ที่เริ่มก่อน คือประมาณวินาทีที่สอง กำแพงปล่องลิฟต์จะเริ่มมีสัญญาณการขยับตัว ส่วนคลิปขวาสุดจะเริ่มทีหลัง ขอให้สังเกตประมาณวินาทีที่ห้านะครับ ที่เสาสองต้นถูกเฉือนขาดด้วยแรงเฉือนจากการบิดตัวของเสา ตอนนี้เวลาเข้าใกล้วินาทีที่สองแล้ว สังเกตที่กำแพงปล่องลิฟต์ทางซ้าย เริ่มขยับตัวแล้วเห็นไหมครับ แล้วสังเกตคลิปอันกลาง ตอนนี้กำแพงปล่องลิฟต์ทั้งแผงตกลงมาด้วยน้ำหนักตัวเอง โดยไม่มีการกระแทกกันเลย ส่วนคลิปทางขวาสุดขอให้สังเกตเสาสองต้นกลาง เริ่มเห็นวี่แววการถูกตัดขาดตั้งแต่วินาทีที่ห้า ตอนนี้เห็นชัดเลยว่าทั้งอาคารทรุดตัวลงมาแบบอิสระ ไม่มีการกระแทกกันเลย คลิปขวาสุดตอนนี้เสาสองต้นถูกเฉือนขาดไปแล้วครับ ตอนนี้ทั้งอาคารพังทลายเป็นขนมชั้นโดยสมบูรณ์ เราจะเห็นกลุ่มควันพวยพุ่ง เมื่อพื้นชั้นสุดท้ายกระแทกพื้น ก็จะมีควันพวยพุ่งสูงสุดเป็นกลุ่มควันสุดท้าย ถ้าดูไม่ทันเดี๋ยวผมจะเปิดให้ชมอีกครั้งนะครับ เปิดมาแล้วนะครับ ตกลงเสา วิบัติหลังกำแพงปล่องลิฟต์ ประมาณ สาม วินาที ส่วนพื้นชั้นสุดท้ายของอาคาร ถล่มลงมาในวินาทีที่สิบ สังเกตได้จากกลุ่มควันที่พวยพุ่งขึ้นมาเป็นกลุ่มสุดท้าย สรุปจากคลิปได้ว่า จุดแรกของการวิบัติเกิดที่กำแพงปล่องลิฟต์ชั้นล่างสุด เชื่อว่าที่ปล่องลิฟต์ชั้นดาดฟ้าขยับตัว น่าจะเป็นช่วงที่กำแพงบริเวณชั้นล่างกำลังแตกยุ่ยจากแรงบิด หลังจากนั้นในเวลาเพียงเสี้ยววินาที กำแพงทั้งหมดคงแตกยุ่ยจนรับน้ำหนักอาคารไม่ได้ ทำให้เสาหักตามๆกันไปภายใน สองถึงสาม วินาทีต่อมา อีกหลักฐานหนึ่งที่แสดงว่าการขาดของเสาสองต้นที่เราซูมมาได้จากคลิป มีลักษณะการวิบัติจากแรงบิด คือเสาถูกตัดขาดจากกันเป็นรูปปากฉลาม เป็นมุม สี่สิบห้า องศาตัดกัน ลักษณะการขาดนี้สอดคล้องกับผลการทดลองในห้องปฏิบัติการที่มีการศึกษาและรายงานว่าเมื่อเสาคอนกรีตถูกบิดกลับไปกลับมา ดังที่เห็นในภาพทางซ้ายมือ รอยแตกของเสาจะเกิดในลักษณะมุม สี่สิบห้า องศาสลับด้านกัน ทำให้เกิดรอยแตกร้าวของคอนกรีตตัดกันเป็นรูป X และเมื่อขาดจากกันร่องรอยของปลายที่ขาดจะเป็นแบบปากฉลาม บทสรุป อาคารสตงหลังนี้เป็นอาคารที่โครงสร้างสร้างเสร็จสมบูรณ์ตั้งแต่เมษายนปีที่แล้ว เครนที่เห็นอยู่นั้นใช้สำหรับติดตั้งฟาสาด หรือกรอบกระจกรอบอาคาร เมื่อเกิดแผ่นดินไหว อาคารซึ่งมีความไม่สมมาตร เนื่องจากกำแพงปล่องลิฟต์ที่เป็น shear core อยู่ค่อนไปทางด้านหลัง จึงเกิดการโยกตัวพร้อมกับการบิดไปมาของอาคาร ทำให้กำแพงปล่องลิฟต์และเสาถูกบิดกลับไปกลับมาอย่างรวดเร็ว สันนิษฐานได้ว่าการถูกบิดไปมาหลายรอบจนถึงจุดที่คอนกรีตกำแพงปล่องลิฟต์ที่ชั้นล่างแตกยุ่ยและวิบัติ แรงบิดจึงเข้าไปที่เสาซึ่งหน้าตัดเล็กกว่า พลอยทำให้เสาถูกบิดขาดตามไปด้วย เมื่อทั้งเสาและกำแพงชั้นล่างวิบัติในเวลาใกล้เคียงกัน ภายในสองวินาที อาคารทั้งหลังจึงเสมือนลอยอยู่ในอากาศชั่วขณะ และด้วยแรงโน้มถ่วง มวลมหาศาลของอาคารทั้งหลังจึงตกมากระแทกพื้น ทำให้ชิ้นส่วนในแนวตั้งถูกกระแทกจนแตกละเอียด เหลือแต่พื้นแต่ละชั้นที่ทับถมกันมาเป็นลักษณะแพนเค้ก และด้วยอำนาจการทำลายมหาศาลตามหลักฟิสิกส์ F เท่ากับ เอ็ม จี โดย เอ็ม จี คือน้ำหนักทั้งหมดของอาคารหลังนี้ จึงสามารถทำให้ชิ้นส่วนแนวตั้งถูกทำลายจนแทบไม่เหลือร่องรอย นี่คือเหตุผลที่เราแทบไม่เห็นร่องรอยของกำแพงปล่องลิฟต์ และทำไมคอนกรีตถึงดูเหมือนไม่ได้เกาะติดกับเหล็กเส้นเลย เพราะคอนกรีตถูกทำลายจากการกระแทกอย่างรุนแรง นี่คืออำนาจทำลายของพลังงานศักย์ที่สะสมในการสร้างอาคารมาเป็นเวลาหลายปี กลับถูกปลดปล่อยออกมาภายในเวลาเพียง แปด วินาที สุดท้ายนี้ผมคิดว่าสิ่งที่ผมบรรยายในวันนี้คงเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเข้าใจถึงปัญหาที่เกิดขึ้น เข้าใจว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งผิดปกติ เข้าใจว่าอาคารสูงทั่วไปมีความแข็งแรงมั่นคง แล้วก็จะโอกาสที่จะพังทลายแบบนี้คงเป็นไปได้ยากมาก ขอบคุณครับ